เหตุการณ์วุ่นๆที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้างนะคะตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านบอกว่าไปเห็นหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งถูกกลุ่มชายฉกรรจ์จับขึ้นรถแล้วก็มัดมือมัดเท้าไพล่หลังด้วย
หือ อุ๊ย
คิดว่าน่าจะเป็นการอุ้มลักพาตัวหรือไม่สุดท้ายตำรวจสกัดจับไปพบว่าหนุ่มวัยรุ่นที่ถูกจับจริงๆแล้วเป็นโจรที่กลุ่มผู้เสียหายเขารวมตัวกันในการที่จะเหมือนลงขันน่ะแจ้งความก็แล้วอะไรก็แล้ว
ครับ อา ครับ อื ม ๆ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  ครับ
ไม่สามารถจับตัวได้ไปตามจับกันเอง
โอ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปฟังว่าเป็นคดีอะไรค่ะ
้ ครับ
ใช่คันนี้บอกว่าหรือคันนู้นมีสองคัน
นั่นมันยืนจับแขนอยู่นะ
คันเนี้ย ไปครับเรื่องวะ
ไม่ต้องรอพี่รอยังไม่รู้รอกำลังมา
อ๋อ
เพิ่งจะป้ายแดงเลยอะเพิ่งจะทำได้ผลได้แค่ส่งเดือนเอง
มอไซค์เหรอ
นี่คือวุ่นวายเลยตำรวจก็สกัดจับฝั่งของตัวผู้เสียหายเขาก็ไม่อยากจะปล่อยหนุ่มคนนั้นไป
อืม
คือก็หนีตำรวจตำรวจก็ตามอีกสุดท้ายไปสกัดได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีได้รับการประสานงานจากศูนย์วิทยุสภ.ท่าม่วงบอกว่ามีพลเมืองดีเป็นชาวบ้านแจ้งเบาะแสไปพบว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนใช้รถกระบะเชฟโรเลตนะคะสีขาวจับตัวหนุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่กับพื้นเนี่ยนะลักษณะคล้ายอุ้มลักพาตัวโดยรถคันดังกล่าวขับมุ่งหน้าไปตามถนนเลียบริมแม่น้ำแม่กลองเส้นทางอำเภอท่าม่วงมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีจึงมีการวิทยุแจ้งให้สกัดจับบริเวณจุดตรวจแม่กลองนะคะจากนั้นไม่นานตำรวจสกัดรถยนต์กระบะต้องสงสัยได้ตามที่ได้แจ้งเบาะแส ไปเรียกตรวจแล้วก็พบตัวนายวิทิกรนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุและมีแฟนสาวนั่งมาด้วยส่วนที่เบาะหลังไปเจอจริงๆเป็นวัยรุ่นหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ลักษณะถูกเชือกมัดมือไพล่หลังเอาไว้ตำรวจจึงเรียกให้ทั้งหมดลงจากรถจังหวะเดียวกันมีรถกระบะอิซูซุสีขาวขับตามมาอีกหนึ่งคันด้วยมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสี่คนอยู่บนรถลงมาจากรถคือกลุ่มเนี้ยชาวบ้านเขาคิดว่าช่วยกันลักพาตัวใช่หรือเปล่าแต่ปรากฏว่านายวิธิกรซึ่งเป็นผู้ขับรถกระบะเชฟโรเลตนะคะก็ให้ข้อมูลบอกว่าชายวัยรุ่นที่พวกเขาจับตัวมาชื่อว่านายจารึกอายุ สามสิบหก ปีเป็นคนร้ายก่อเหตุหลอกยืมรถจักรยานยนต์ของแฟนสาวตัวเองเมื่อประมาณสองเดือนก่อนจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปแฟนสาวก็ไปแจ้งความแล้วนำรูปไปให้ตำรวจแล้วเพื่อติดตามหาเบาะแสกระทั่งปรากฏว่านำเรื่องไปโพสต์ในโซเชียลมีกลุ่มผู้เสียหายที่มาด้วยกันวันนี้เคยถูกนายจารึกก่อเหตุลักษณะเดียวกันติดต่อมาให้ข้อมูลกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วยกันสืบทราบเพราะว่านายจารึกหนีไปกบดานที่บ้านของแฟนในพื้นที่อำเภอท่าม่วงจึงพากันรวมตัวไปจับตัวนายจารึกเองนะคะโดยตั้งใจว่าจะพาขึ้นรถกระบะไปส่งตำรวจค่ะ
ตามเรื่องรถของแฟนผมที่ผ่อนได้สองเดือนยืมไปแล้วก็เอาไปเลย
อ่า เขายืมไปแล้วก็เอาไปแล้วนอกจากรถแฟนเราแล้วมีรถใครอีก
ใช่ มีรถของพี่เขาเสื้อสีเขียวพี่ของเขาประมาณปีสองปีแล้วพี่เขาต้องให้พี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่า มายืมแบบไปเอาใบเกิดของลูกอ่ะเขาเคยมีลูกอ่ะไปเอาใบเกิดที่ลูกเขาแล้วก็เอาไปเลย
อ๋อคือคนเดียวกันนี่แหละ
คนเดียวกัน
อ๋อแล้วคือเราได้เบาะแสเราก็เลยตามไปหาที่บ้าน
เอาไปถามเจ้าตัวที่ถูกจับบ้างนะคะนายจารึกนี่นั่งอยู่กับพื้นสภาพยังถูกมัดมือไพร่หลังแล้วก็ เชือกเนี่ยมัดตัวอยู่ด้วยนะคะยอมรับบอกว่าตัวเองเป็นผู้ก่อเหตุหลอกยืมรถจักรยานยนต์จริงๆทั้งสองรายเลยที่ผู้เสียหายเขามาจับเนี่ยก็ถูกตัวเองหลอกทั้งสองรายเลยโดยนำรถจักรยานยนต์ที่ยืมไปได้ไปจำนำในราคา สามพัน บาทค่ะ
เอาไปกี่คัน
ผมเอาไปสองคันครับ
สองคันแล้วไปขายเท่าไหร่
ผมเอาไปจำนำไว้ครับ
จำนำไว้คันไปคันละเท่าไหร่
ผมคันละสามพันครับ
คันละสามพันใช่ไหม อืมอืมอืมโอเค เรายอมเรายอมรับนะ
ยอมรับครับ
เรา
นายมินชาวเมียนมาผู้เสียหายอีกรายที่ถูกนายจารึกหลอกยืมรถจักรยานยนต์แล้วก็เชิดหลบหนีไปก็บอกนะคะว่าตัวเองเนี่ยเคยถูกนายจารึกมาหลอกยืมรถจักรยานยนต์ไปเมื่อประมาณสองปีก่อนอ้างว่าจะเอารถไปรับใบเกิดของลูกแต่สุดท้ายก็ขับหลบหนีไปแม้ตัวเองจะแจ้งความแล้วแต่ว่าตำรวจไม่สามารถติดตามจับตัวนายจารึกได้ทีนี้พอไปเห็นโพสต์ Facebook ของผู้เสียหายรายล่าสุดจึงช่วยการร่วมมือกันจับคนร้ายส่งตำรวจเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีควบคุมตัวนายจารึกส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนะคะพร้อมให้ผู้เสียหายทั้งสองรายตามไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ชี้ตัวเพิ่มเติมก็เป็นอันว่าจบสวยงามคือได้ตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อืม ครับ